เมนูอั่วปลานิล
มาดูเครื่องปรุงกันครับ ก็จะมีพริกแห้ง หอมแดง กระเทียม ผิวมะกรูดนะครับ ผิวมะกรูด แล้วก็เม็ดผักชี เม็ดผักชี แล้วก็ข่าตะไคร้นะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
พริกแห้ง กระเทียม หอมแดงลงครกไปก่อนเลยครับ สัดส่วนตามใจชอบครับ
ต่อไปก็จะเป็นเม็ดผักชีลงไปเลยนะครับ เม็ดผักชี ข่าตะไคร้ ผิวมะกรูด ลงไปโลด เมนูนี้ต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ ในการโขลกให้ละเอียด เกลือนิดหน่อย ใส่เกลือด้วย พอ เดี๋ยวเค็ม
พริกแกงที่เราโขลกก็ลงไปเลยนะครับ ลงไป ซอสหอยนางรมนะครับ เสร็จแล้วก็ใบมะกรูดหั่นฝอยนะครับ ผักชี แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ ขยำขยำ ทาให้ทั่ว เอายัดเข้าไปในท้องนะครับ ห่อใบตองรองพื้นด้วยใบโหระพานะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันเย็บไว้นิดหน่อย เอาไปย่างไฟนะครับ ไฟอ่อนๆนะครับ เรียบร้อยครับ อร่อยเหมือนเดิมครับ สุดยอด